ดูชุบร้อนนะครับผมนะฮะสำหรับตระกูลนะฮะ5570นะฮะ5575นะฮะตัว V นะฮะ IV นะฮะ หรือนะฮะหรือพวก7578นะฮะที่เป็นลักษณะ ชุบร้อนแบบนี้นะครับผมนะฮะ อันดับแรกนะฮะเวลาที่ชุบร้อนมีปัญหานะให้เราตรวจเช็คตามนี้นะครับผมให้เราถอดฝานะฮะใต้ท้องออกก่อนนะฮะน็อตตัวที่1นะฮะในตำแหน่งนี้นะฮะ นี่นะฮะที่ชี้นะครับตำแหน่งที่2นะฮะตำแหน่งนี้ นะฮะให้ถอดออกเสร็จแล้วยกขึ้นครับผม โอเคทีนี้นะฮะให้เรามาดูตำแหน่งนี้ครับ ให้เรามาโยกตัวนี้ดูก่อนนะฮะเนี่ยนะฮะพันตัวนี้ครับผมนะฮะถ้าเขาหลวมนะฮะคอนแบบนี้นะฮะแสดงว่าบูชนะฮะมีปัญหานะครับผมนะฮะให้ทำการถอดออกมาแล้วเปลี่ยนบูชนะครับนะฮะทำตามนี้ครับผม ก็ถอด ฝานี้ออกก่อนก็ได้นะฮะ1ตัวนะฮะแล้วตำแหน่งนี้ตัวที่2นะฮะแล้วก็ตัวที่3นะฮะ งัดฝาเหลืองขึ้นและยกลอยนะครับผมนะฮะประมาณนี้ครับผม ทีนี้เรามาดูตำแหน่งนี้ครับผมนะฮะเห็นไหมฮะว่านะฮะตัวพันนี้เขาจะโยกได้นะฮะ คือคอนเลยครับผมนะฮะประมาณนี้ก็คือมีปัญหานะฮะเพราะตัวนี้จะทำหน้าที่นะฮะขับนะฮะ เฟืองต่อมาจากตัวนี้เพื่อขับลูกยางเจ้าสีเหลืองตัวนี้นะฮะทำให้เป็นปัญหากระดาษติดบ่อยนะครับ อันดับแรกนะฮะให้เรานะมาถอดกิ๊บตัวหนึ่งตัวนะฮะในตำแหน่งนี้ครับ นะฮะตำแหน่งนี้นะครับ ระวังกิ๊บหล่นไปนะครับให้เอานิ้วมือนะฮะนิ้วชี้จดไว้ก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็ถอดกิ๊บออกมานะฮะเสร็จแล้วนะฮะก็ค่อยดึงนะฮะเฟืองตัวนี้ออกมานะฮะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถอดบูทออกมานะฮะ เนี่ยนะฮะเจ้าตัวนี้ นะฮะมีเฟืองมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็บูทตัวหนึ่ง นี่นะฮะเจ้าตัวที่สึกนะฮะก็คือบูทตัวนี้นะครับนะฮะ ก็ทำการเปลี่ยนบูทตัวนี้นะฮะแต่ส่วนใหญ่จะหายากมากนะฮะเห็นไหม เห็นรอยแหว่งไหมฮะมันไม่กลมนะฮะจริงๆแล้วมันต้องกลมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบูทตัวนี้นะฮะ ทีนี้นะฮะให้เราเปลี่ยนบูทตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใส่กลับเข้าไปครับผม